ทำไมไม่ตีป้อมวะ
การทำลายสิ่งก่อสร้างของฝ่ายตรงกันข้ามจะช่วยให้เราได้รับชัยชนะนะ
เฮ้ยจะเดินไปแจกดิโอ้โห
เกมเนี่ยเล่นกันเป็นทีม ถ้าขาดคนใดคนหนึ่งไปก็จะเสียเปรียบได้นะ
นี่ฟาร์มทั้งเกมเลยบ้าปะเนี่ย
ถ้าฟาร์มคนเดียวก็รวยคนเดียว แต่ถ้าฟาร์มบ้างออกมาช่วยทีมบ้าง เราก็จะรวยไปด้วยกันนะ
รู้นะว่าเล่นแล้วใช้นิ้วอะแต่หัดใช้สมองบ้างก็ได้นะ
นอกจากเราต้องคิดอย่างเป็นระบบแล้วเนี่ยนะ การทำงานเป็นทีมแล้วก็สามัคคีกันยังทำให้เราเนี่ยเดินทางไปสู่ชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนะ
เอ้ยโอ้โหชนะว่ะว่าแต่เองเป็นใครวะทำไมพูดดีจัง
ผมเป็นใครไม่สำคัญ แต่ถ้าอยากพูดแล้วดี คนฟังแล้วโดน มาเรียนกับเราสิครับ ที่ภาควิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ในรายวิชาการพูดเพื่อวัตถุประสงค์เฉพาะ หากสนใจศึกษาข้อมูลรายละเอียดได้เลยที่ Facebook บ้านภาษาไทย และเพจน้องใหม่ KU HUM Thai ฮัลโหล ฮัลโหล ยังอยู่ไหมเนี่ย
อ๋อกำลังสมัครเรียนอยู่นะครับ